ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาเอาปลาข่อนครับผมเนาะบวกน้ำหมองนี้มันก็แห้งลงมาเบิดแล้วพี่น้องเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ติดตามบ่าวเบลตลอดก็จะ รู้ครับผมว่าตรงเนี้ยที่บ่าวเบลมาหานะครับผมตรงเนี้ย ผมมาเอาครั้งที่ เนี่ยเป็นครั้งที่หาแล้วครับผม รอบแรกที่ผมมาหาเลยเนี่ยน่าจะเป็นพวกปลานิลครับผมปลานิลหลายๆพี่น้องที่ห้ามาเอาไปครับผม อันนี้น้ำก็แห้งแล้วพี่น้องรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผมที่เรามาเอาปลาตรงนี้ครับผม เราก็จะมาเอาพวกปลาคอครับผมกับปลาดุกที่มันอยู่ในขี้โคลนขี้ตมครับผมขี้โคลนขี้ตมก็เลิกเอายากๆพี่น้องจับไปจับมาครับผม ปลาก็จะเฮ็ดไงอยู่เด้อครับผมเนาะพวกตามเงาไม้ครับผมน้ำอันนี้ผมก็เอากระคุมาเลยมื้อนี้มาสะเอาน้ำออกครับผมเพื่อที่จะเอาพวกปลาที่เขาจับวันเนี้ยผมจะเอาไปปล่อยครับผมเนาะพี่น้องเนาะก็จะแบ่งไว้กินน้ำครับผมตัวใดตัวเป็นตะกินผมก็จะเอาไว้ครับผมแล้วก็พวกที่จะเอาไปปล่อยก็เอาไปปล่อยครับผมพี่น้องเนาะส่วนมากปลาคอครับผมบ่าวเบลมาปลาคอไปปล่อยครับหรือว่าปลาช่อนนั่นเองครับผมพี่น้องเนาะก็จะเอาปลาช่อนมาหาตามขี้โคลนครับผมที่มันอยู่ใน ตามตมตามป่าผักบุ้งแหละเฮ็ดไงอยู่ครับผมผมก็จะจับไปแล้วก็จะ เอาไปปล่อยครับผมพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องเอาไปทดแทนปลาที่เขาหาพร้อมครับผมพี่น้อง แล้วก็นี่ก็ได้เป็นปลาดุกมาครับผมตัวใหญ่ๆตัวนี้พี่น้องเนาะ
โอ้งามพี่น้องปลาดุกครับผม
ซึ่งก็ตัวบ่อ้วนครับผมเพราะว่ามันบ่มีเหยื่อกินเด้อพี่น้องเพราะว่า
ปลาพี่น้อง
น้ำมันแห้งครับผมปลาก็ค่อนข้างผอมแต่ว่าบ่าวเบลก็จะเอาไปอนุบาลไว้ครับผมเอาไปลงบ่อข้างบ้านไว้ปลาดุกวันนี้ นี่ก็หาไปเรื่อยๆแหละพี่น้องครับผมเนาะก็อยู่ในตรงจกไปตะพื้ตะปื้อพี่น้องก็จับยากแน่ครับผมจับไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ปลาก็ อยู่ในโคนในอย่างครับผมโอ้ถึงห่อนถึงอย่างพี่น้องเนาะภารกิจของเราครับผมวันนี้ ก็สิจับไปแล้วก็จะเอาไปปล่อยครับผม จับไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเนาะปลาอยู่ในขี้โคลนครับผม ขี้โคลนก็ลึกๆพี่น้องเนาะอันนี้ผมก็ใช้เวลาจับ อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งครับผมพี่น้องอันนี้เขามาประมาณบ่ายสามครึ่ง บ่ายสี่ประมาณพี่น้องบ่ายสี่โมง 4 โมงครึ่งเขาออกมาครับผม จับเสร็จก็เกือบ5 โมงพุ่นละพี่น้องเนาะ5 โมงกว่าพุ่นละพี่น้องเกือบ6 โมง
หลายเติบอยู่พี่น้อง
จับเสร็จแล้วนี่ก็คือผลงานของเขาครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวไปล่างปลา
วันนี้ก็แดดแรงมากครับผมพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาที่เราได้ครับผมเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะเอาไปล่างครับผมเนาะมาเบิ่งว่าปลาจะโตใหญ่โตงามส่ำใด บวกหน้ามันนี่ก็เป็นบวกที่2ครับผมเนาะหมวกที่เขาเคยมาหว่านแหกันพี่น้องเนาะต่อกันกับบวกข้างบนครับแต่ว่านี่จะอยู่ข้างบนกว่า จะบ่อใหญ่กว่าครับผมแล้วน้ำก็บ่ทันได้แห้งครับผมเดี๋ยวต้องรอประมาณอีกสัก เดือนกว่าพุ้นละผมพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าจะแห้งบ่ ถ้าฝนตกมาอาจจะบ่แห้งครับผมพี่น้องเนาะ ก็ดีกันครับผม ก็ได้เป็นแหล่งขยายพันธุ์ปลา ถ้ามันแห้งผมก็จะมาจับเอาพวกปลาช่อนไปหยังไปปล่อยคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องเนาะ ล้างปลาล้างโตล้างคนแล้วก็สิพากันเอาปลาไปปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาดูครับผม เราก็ได้ปลาช่อนทั้งเบิดครับผมเนาะ มา 16 ตัว แล้วก็ได้ปลาดุกนาตัวเหลืองๆ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ อยู่ครับผม มาสามตัว แล้วก็ปลาบู่ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ปลาหมอหนึ่งตัวครับผม วันนี้ปลาเข็งบ่าวเบลก็มาปล่อยหลายตัวอยู่เด้ เขาน่าจะถืกมองถืกหยังพวกเขามาใส่ไปเบิดละมั้งครับผม แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งก็เอาไปปล่อยครับผม เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับผมพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาถึงที่หมายเราแล้วพี่น้องครับผม ผมก็จะเอาปลาดุกเนี่ยมาปล่อยอยู่บ่อข้างบ้านครับผม ส่วนปลาช่อน ผมก็จะมาปล่อยตรงบ่อที่เฮาเคยมาหาครับผม แต่ว่าหม่องนี้จะบ่มีคนเข้าครับผมพี่น้อง ผมก็เลยว่าเอาน้องมาปล่อยเขาหม่องนี้ล่ะ บ่อตรงนี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำครับผม ที่ผมดักรอบปลากดด้วยพี่น้อง จะมีประตูเข้าประตูออกระหว่างประตูน้ำ เอ้ย ก็สิมีไอ้ประตูน้ำล่ะครับผม เว้าผิดครับผมเนาะ หม่องปลาเข้าปลาออกครับผม นี่ครับปล่อยแล้วพี่น้อง ปลาช่อนของเฮา โอ้ โชคดีมีชัยเด้อผมพี่น้องเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ครับผมเนาะ ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยเด้อพี่น้องเนาะ เป็นการขยายพันธุ์ปลาครับผมเนาะ เป็นการซอยชีวิตพวกปลาน้ำแห้งๆ ครับผม เฮาเอามาปล่อยลงหม่องน้ำ หม่องที่มันอุดมสมบูรณ์ที่เขาบ่แห้งครับผม เขาก็สิได้ขยายพันธุ์นะครับ ให้ลูกหลานมีอยู่มีกินตลอดไป ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ซอยกันพี่น้อง ปลาเขาจะบ่เบิดครับผมพี่น้องเนาะ ปล่อยตัวน้อยก็กินตัวใหญ่ครับผม ตัวน้อยอีกจักหน่อยนี่มันก็ออกไข่แล้วครับผม ตัวใหญ่นี่เห็นบ่พี่น้อง ปล่อยไป อันนี้เขาเจอน้ำใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็สิปรับสภาพน้ำไปในโตครับผม ปล่อยไปแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย ไปเติบโตใหญ่ๆ เด้อ ออกลูกออกหลานให้มีอยู่มีกินตลอดไปครับผม อันนี้เราก็ปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ